นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า F-16 และ SAAB สามร้อยสี่สิบ เหล่านี้ไม่เพียงแค่ส่งมอบเท่านั้น แต่จะมีการฝึกอบรมนักบินและช่างเทคนิคไทยควบคู่ไปด้วย เพื่อให้พร้อมปฏิบัติการเมื่อเครื่องบินถึงไทย ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า สมมุติภาพถัดไปในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ไทยจะมีฝูงบินที่ประกอบด้วย F-16 จำนวน สิบสี่ ลำพร้อมระบบตรวจการ SAAB สามร้อยสี่สิบ พร้อมยกระดับการเชื่อมโยงข้อมูลผ่าน Data Link ไปยังศูนย์บัญชาการทำให้เกิดเครือข่าย Command and Control ที่ทรงพลังช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถตัดสินใจและตอบโต้ภัยคุกคามอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในการวิเคราะห์แนวโน้มอนาคตเป็นไปได้ว่า F-16 เหล่านี้จะถูกติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างต่อเนื่อง อาทิระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ดับเบิลยู การเชื่อมต่อข้อมูล Tactical Data Link การใช้งานอาวุธนำวิถีและการฝึกยุทธวิธีร่วมกับ SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู เพื่อสร้างแนวรับเสมือน ดวงตาบนท้องฟ้า และเขี้ยวเล็บอันตราย ให้กับป้อมป้องอากาศไทย บทสรุปคือดีลครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการซื้อตัวบิน แต่เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ การขยายศักยภาพการป้องกันประเทศ การเพิ่มคลังยุทโธปกรณ์อย่างรวดเร็ว รวมถึงการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศ แบบต่อเนื่องเพื่อให้ฐานชาติไทยแข็งแรงยิ่งขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ ขอให้ผู้ชมได้รับภาพรวมที่ชัดเจนว่าดีลครั้งนี้สำคัญอย่างไรและจะส่งผลอย่างไรต่อความมั่นคงของชาติในยุคปัจจุบัน หมายเหตุ ข่าว นอร์เวย์ส่ง F-16 สิบสี่ ลำให้ไทย นั้นยังไม่มีแหล่งหลักยืนยันจากสื่อต่างประเทศ ขอให้ใช้สคริปต์นี้เพื่อการสมมุติหรือซ้อมการผลิต หากมีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ควรอัปเดตให้เหมาะสมตามเวลา จบบท